สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาเบิ่งว่าวนะครับ ว่าวที่ผมเฮ็ดตอนนั้นนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะครับ เป็นคลิปโครงมันนะครับ นี่ ตอนนี้แล่นขึ้นแล้วนะครับ นี่ ว่าวมันอยากเอียงจักหน่อยครับผม ตอนนี้ก็ได้ผูกไว้แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผูกใส่ตอนี่ครับ อันฮากไม้ครับ ฮากไม้มันล้ม <laughs> พุ้นครับ พุ้นว่าว พุ้น
อย่าถ่ายเขาเจ้าเพิ่งหลาย
เกือบลงแล้วครับ เมื่อกี้นี้ ลมบ่ค่อยมีไหมครับมื้อนี้ นะครับ พุ้น ตกไกลเลยครับ ขออภัยในความบ่สะดวกในการถ่ายทำนะครับ บ่มีอันแนวกันกล้องสั่นไหมครับ กล้องเลยสั่นจักหน่อย เซียนว่าว ขอถามแหน่ เฮ็ดจั่งใดคือให้มันเอียงคักแท้ พุ้นนะครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ พุ้น พุ้น ขณะนี้ปล่อยเชือกเกือบเบิดก่อเลยนะครับ นี่ นี่ครับ เหลือหน่อยเดียว เชือกคือยานเด้เซียน
จัก ลมบ่ดี
มื้อนี้ลมบ่ค่อยมีนะครับ สนุกอะ คลิปที่ผมสอน เอ้ย คลิปที่ผมแกล้งให้เบิ่งเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ดังนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้มันอัน
มันขาดเฮ็ดใหม่
มันขาดแล้วผมเฮ็ดใหม่แล้วมันบ่ค่อยดังไหมครับ ครับ
ยูทูบบ่อยู่ บ่
เออ นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอลาแค่เท่านี้ อย่าลืมกด
ไลค์
ติดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมนำนะครับ